ครับ สวัสดีครับ ด้านในฟังหน่อยนะ ใช้สติสัมปชัญญะที่มีอยู่นะครับ ฟังหน่อยนะครับ คืออย่ามาพูดนะ อยากให้ลองคิดตามดูนะ คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยชีวิตเนี่ยมีครั้งเดียวนะครับ เกิดมาเนี่ย ได้เกิดมาได้ใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ดีมากแล้วนะ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันดีหรือเปล่าครับ ถ้าคิดว่ามันไม่ดีเนี่ย ลองใช้ความคิดจะเปลี่ยนความคิดตอนนี้ยังทันนะ ออกมาพูดออกมาเจรจา ออกมาคุย รัฐให้ความยุติธรรมเสมอนะครับ รัฐเรามีความยุติธรรมนะครับ กฎหมายนะครับ เที่ยงตรงนะครับ มีศาล เรามีศาล เรามีทนาย เรามีทุกอย่างให้นะครับ ขอแค่คุณเปลี่ยนความคิดออกมานะครับ คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้ พ่อแม่เรานะครับ เขาก็แก่ขึ้นทุกวันนะครับ อยากให้คิดนะครับ เขาเลี้ยงเรามาจนโตเนี่ย ให้เราเนี่ยไม่อยากให้เราทำอย่างนี้หรอก เขาอยากให้เราออกมาเนี่ย เป็นคนดีทำงานหากิน มีความสุขกับการใช้ชีวิต ถามว่าทำอย่างนี้เรามีชีวิตที่ดีไหมครับ กินกลางดินนอนกลางทรายเนี่ย ทรมานตัวเองเนี่ยครับ สู้กับอะไรครับ สู้กับสิ่งที่ไม่มีวันชนะ สู้ทำไมครับ อยากให้ออกมามอบตัวดีกว่านะครับ เนี่ยพ่อแม่เราก็แก่ขึ้นทุกวันนะครับ ถามว่าใครจะดูแล ถ้าแกเกิดไม่สบาย เกิดป่วย ใครจะเป็นคนพาแกไปหาหมอ ใครเป็นคนดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า เขาก็หวังว่าลูกชายเขาเนี่ย จะเป็นคนเป็นหัวหอกดูแลเขา ในบั้นปลายชีวิต ยังกลับตัวทันนะครับ ลองคิดใหม่ๆนะครับ ลองคิดดีๆ และคิดอีกรอบครับ